ดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดกระดุมหรือตอกตาไก่นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะติดกระเป๋า ให้เป็นแบบนี้นะคะ ดึงออกมา ค่ะทำกันเลยนะคะ เราก็หาจุดที่เราจะติดนะคะ ก็มีอุปกรณ์มีค้อนมีกระดุม แล้วก็มี ตะปูที่เขาให้มา มันจะมีรูแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาวาง แล้วก็ ตรงที่เป็นแหลมๆอะค่ะ เจาะลงไป แล้วก็ดัน ขึ้นมา แล้วก็เอาส่วนที่เราจะติด วางลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะมันจะติดกัน เราก็ดึงออกมา เราจะติดแบบนี้ แล้วก็เอาวางลงไปเลยนะคะ วางทับ ให้ตรงแล้วก็เอานิ้วกดนะคะ ปิดแล้วค่ะ เสร็จสองข้างเลย ก็จะเป็นแบบนี้ เราติดไว้ข้างในนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ